สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับครูอมพรสุริยมณีใน วิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ในเรื่องบทบาทแม่เกิลนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนมา ดู เพลงนะคะเพลงแม่เกิลก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้มา ดูกันว่า มีคำไหนที่สะกดด้วยแม่เกิลนะคะ คราวนี้นะคะ เราก็ต้องเรามาดูบทเพลงแม่เกิลด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้อง อ่านก่อนนะลูกนะ ต้องอ่านก่อนแล้วถึงเดี๋ยวเราค่อยมาร้องพร้อมกันนะคะนักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ แหวนแหวนแหวน แหวนงามชอบตามหลังใคร แหวนงามตามหลังคำใด เรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลเรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลแมวขาวหิวข้าวแล้วเอ่ย นะคะเพลงนี้ก็ไม่ยากลูก ทำนองจะเป็นทำนองเพลงช้างนะคะ จะเป็นทำนองเพลงช้าง นักเรียนคราวนี้นักเรียนมาลองมาร้องพร้อมๆกันไปกับคุณครูนะคะ แหวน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 งามชอบตามหลังใคร แหวนงามตามหลังคำใดเรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลเรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลแมวขาวหิวข้าวแล้วเอ่ย แหวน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 งามชอบตามหลังใคร แหวนงามตามหลังคำใดเรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลเรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลแมวขาวหิวข้าวแล้วเอ่ยคราวนี้นักเรียนมาดูนะคะคราวนี้เราลองมาดูพร้อมๆกันลูกดูไปทีละบรรทัดนะคะว่าคำไหนที่มัน สะกดด้วยแม่เกิลนะคะแม่เกิลก็คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียนดูบรรทัดที่1บรรทัดที่1คำว่าแหวนแหวนแหวนนะคะคำว่าแหวนแหวนแหวนนักเรียนว่าใช่ไหมลูก มีวอแหวนเหมือนกันแต่ใช่มาตราแม่เกิลไหมคะ ไม่ใช่นะคะเพราะว่า วอแหวนตัวนี้คำว่าแหวนวอแหวนตัวนี้คือพยัญชนะต้นนะคะคำสะกดมันจะต้องอยู่ข้างหลังสุด นะคะคำว่าแหวนแหวนแหวนอันนี้ผ่านไม่มีนะคะนักเรียนมาดูบรรทัดที่2ลูก บรรทัดที่2แหวนงามชอบตามหลังใคร อันนี้มีไหมคะ อันนี้ก็ไม่มีใช่ไหมคะ มาดูบรรทัดต่อไป แหวนงามตามหลังคำใด อันนี้อีกมีอีกไหมคะอันนี้ก็ไม่มีใช่ไหมคะมาดูบรรทัดต่อไปบรรทัดที่4เรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิล นักเรียนดูนะคะว่ามีไหมคะบรรทัดนี้ มีใช่ไหมคะมีคำว่าเกิลกอเอวอเกิลมีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะอยู่ในมาตราแม่เกิล แล้วบรรทัดที่5บรรทัดสุดท้ายนะลูกนะดู แมว ขาวหิวข้าวแล้วเอ่ย บรรทัดนี้มีหลายตัวเลยนะคะบรรทัดนี้ อย่างเช่นคำว่าแมว แมวมอแอวอแมวอันนี้ก็มีตัวแหวนเป็นตัวสะกด ขาว ขออาวอขาวอันนี้ก็มีตัว วอแหวนเป็นตัวสะกด หิว หออีวอหิวอันนี้ก็มีตัว วอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะแล้วก็ข้าวขออาวอขาวขาวไม่โท ข้าว แล้วลอแอวอแล้วแล้วไม่โท แล้วนะคะนักเรียนจะสังเกต เห็นว่านะคะคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะก็จะเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะ ต่อไป นักเรียนดูนะคะว่า หลักในการสังเกตนักเรียนสังเกตยังไง นะคะ ถ้านักเรียนจะไม่ให้งงนักเรียนต้องแยก นะคะแยกส่วนประกอบ อย่างเช่นคำว่า หิวนะคะอย่างเช่นคำว่าหิวนักเรียนเห็นคำว่าหิวไหมคะ พยัญชนะต้นคือตัวหอหีบ สระคือสระอิ ตัวสะกดคือตัววอแหวนนะคะอันนี้ตัวสะกดคือตัววอแหวนก็คือมาตราแม่เกิลมีวรรณยุกต์ไหมไม่มีใช่ไหมคะคำที่สองคำว่าเขียว คำว่าเขียวพยัญชนะต้นก็คือตัวขอไข่ ผสมด้วยสระเอีย ตัวสะกดคือตัว วอแหวนนะคะ แมว พยัญชนะต้นก็คือตัวมอม้า สระก็คือสระแอ ตัวสะกดก็คือตัววอแหวนนะคะมอแอวอแมว คำว่าแก้ว คำว่าแก้วก็คือตัวสะกดก็คือไอตัวพยัญชนะต้นก็คือตัวกอไก่ ผสมด้วยสระแอ ตัวสะกดก็คือตัววอแหวนอีกเหมือนกันนะคะอันนี้จะมีวรรณยุกต์คือวรรณยุกต์โท นะคะต่อไปคำว่านิ้ว นออีวอนิวนิวไม่โทนิ้วพยัญชนะต้นก็คือตัวนอหนู ผสมด้วยสระอี ตัวสะกดก็คือตัววอแหวนวรรณยุกต์ก็คือวรรณยุกต์โทนะคะ ต่อไป คำว่าสาวนะคะคำว่าสาวพยัญชนะต้นก็คือตัวสอเสือผสมด้วยสระอาตัวสะกดก็คือตัววอแหวนส่วนวรรณยุกต์ก็จะไม่มีนะคะนักเรียนถ้านักเรียนแยกอย่างนี้นักเรียนก็จะ ไม่งงนะคะ คราวนี้นักเรียนมาดู จะมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือมาตราเกิลนะคะไม่ใช่สระอัวนะคะมาตราเกิลไม่ใช่ สระอัว อย่างเช่นคำว่าเหนียว คำว่าเหนียวกับคำว่ารัวนะคะคำว่าเหนียวกับคำว่ารัวเนี่ย นักเรียนบางคน ก็จะสรุปเลยว่าเป็นมาตราแม่เกิลแต่นักเรียนดูให้ดีนะคะอันนี้จะไม่ใช่คำทั้งสองคำนี้จะไม่เหมือนกันนะคะตอนแรกเราต้องมาแยกก่อนแยกส่วนประกอบของคำก่อนนะคะคำว่าเหนียวหอนอเอียวอเหนียวพยัญชนะต้นคือตัวหอหีบกับนอหนูอันนี้จะมีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะผสมด้วยสระเอีย หอนอเอียเหนียแล้วคราวนี้ปุ๊บตัวสะกดคือตัววอแหวนหอนอเอียเหนียเหนียวอเหนียวอันนี้มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกด ส่วนคำว่ารัวนะคะรออัวรัว วอแหวนอันนี้ไม่ใช่มาตราแม่เกิล วอแหวนอันนี้จะเป็นสระอัวนะคะนักเรียนต้องสังเกตให้ดี นักเรียนอย่าสับสนนะคะ ทำยังไงที่เราไม่ให้เราสับสนเราก็คือเหมือนการแยกพยัญชนะต้นสระตัวสะกดแล้วก็ วรรณยุกต์ ก็เหมือนกับเรา แจกลูกคือการสะกดคำนั่นเองนะคะ คราวนี้ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีใบงานนะคะใบงานที่7กับใบงานที่8ที่ เป็น เกี่ยวกับ แม่เกิลนะคะจะเป็นใบงานที่7อันนี้มาดูพร้อมๆกันนะคะใบงานที่7คำ สั่งเขาบอกว่า ให้นักเรียน เขียนคำจากภาพนะคะนักเรียนดูข้อที่1ลูก ข้อที่1เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปมะนาวนะคะเป็นรูปมะนาวนักเรียนก็เขียนคำว่า มะนาวมอะมะนออาวอนาวอันนี้มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกด เห็นไหมคะคำว่านาวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดอันนี้เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะข้อที่2นักเรียนดู เป็นรูปอะไรคะลูกเป็นรูปชาวนานะคะเป็นรูปชาวนาเราก็เขียนไปเลยชออาวอชาวนออาวอนาวชาวนาไอนออานาชาวนานะคะคำที่ มีวอแหวนเป็นตัวสะกดก็คำว่าชาวนะคะที่ อยู่ในมาตราแม่เกิล ต่อไปข้อที่3รูปมะพร้าวนักเรียนก็เขียนคำว่ามะพร้าวนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะคราวนี้ต่อไปดูใบงานต่อไปใบงานที่8นะคะ ใบงานที่8อันนี้ก็จะ ให้นักเรียนนะคะเลือกคำในมาตราแม่เกิล นะคะเลือกคำในมาตราแม่เกิล เอามาใส่ใน เขียนในรูปมะพร้าวนะคะ คำแรกคำว่า รวยนะคะอันนี้นักเรียนสังเกตดูให้ดีนะคะมีตัววอแหวนจริงแต่วอแหวนมันอยู่ตรงไหนเอ่ย นะคะ รออัวยอรวย นะคะรออัวยอรวยอันนี้ใช่ไหมคะลูก อันนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะคำที่สองคำว่าวัว วออัววัววอแหวนตัวนี้ใช่ไหมคะใช่มาตราตัวสะกดไหม วอแหวนตัวนี้ไม่ใช่นะคะเป็นสระอัว นะคะมาดูคำที่สาม คำว่าเร็ว นักเรียนต้องไปแยกถ้านักเรียนจะไม่ให้งงนักเรียนต้องไปแยกส่วนประกอบของคำเหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะรอเอวอเร็วนะคะอันนี้เป็นไหมคะอันนี้เป็นนักเรียนก็เอาไปเขียนลงใน ช่องว่างที่คุณครูให้ไว้นะคะต่อไปคำที่สี่คำว่าว่า หอวออาหวาหวาไม่โท ว่า วอแหวนตัวนี้ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะวอแหวนตัวนี้จะเป็นพยัญชนะต้นอันนี้ก็ไม่ใช่ นะคะคำต่อไปคำว่าหนาว หอนออาวอหนาวนะคะ อันนี้คำว่าหนาวอันนี้ใช่ไหมลูก อันนี้ใช่นะคะเป็น วอแหวนเป็นตัวสะกดหอนออาหนาหนาวอหนาวนะคะ ต่อไปคำว่าแก้วกอแอวอแก้วแก้วไม่โทแก้ว นะคะวอแหวนตัวนี้ก็เป็นตัวสะกดนักเรียนพอจะเข้าใจอย่างคะคราวนี้นะคะนักเรียนทำถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถ สอบถามมาในไลน์กลุ่มป.2 กลุ่มในไลน์กลุ่มผู้ปกครองได้นะคะ คราวนี้นะคะ เราก็ต้องเรามาดูบทเพลงแม่เกิลด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้อง อ่านก่อนนะลูกนะ ต้องอ่านก่อนแล้วถึงเดี๋ยวเราค่อยมาร้องพร้อมกันนะคะนักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ แหวนแหวนแหวน แหวนงามชอบตามหลังใคร แหวนงามตามหลังคำใด เรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลเรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลแมวขาวหิวข้าวแล้วเอ่ย นะคะเพลงนี้ก็ไม่ยากลูก ทำนองจะเป็นทำนองเพลงช้างนะคะ จะเป็นทำนองเพลงช้าง นักเรียนคราวนี้นักเรียนมาลองมาร้องพร้อมๆกันไปกับคุณครูนะคะ แหวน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 งามชอบตามหลังใคร แหวนงามตามหลังคำใดเรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลเรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลแมวขาวหิวข้าวแล้วเอ่ย แหวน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 งามชอบตามหลังใคร แหวนงามตามหลังคำใดเรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลเรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลแมวขาวหิวข้าวแล้วเอ่ยคราวนี้นักเรียนมาดูนะคะคราวนี้เราลองมาดูพร้อมๆกันลูกดูไปทีละบรรทัดนะคะว่าคำไหนที่มัน สะกดด้วยแม่เกิลนะคะแม่เกิลก็คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียนดูบรรทัดที่1บรรทัดที่1คำว่าแหวนแหวนแหวนนะคะคำว่าแหวนแหวนแหวนนักเรียนว่าใช่ไหมลูก มีวอแหวนเหมือนกันแต่ใช่มาตราแม่เกิลไหมคะ ไม่ใช่นะคะเพราะว่า วอแหวนตัวนี้คำว่าแหวนวอแหวนตัวนี้คือพยัญชนะต้นนะคะคำสะกดมันจะต้องอยู่ข้างหลังสุด นะคะคำว่าแหวนแหวนแหวนอันนี้ผ่านไม่มีนะคะนักเรียนมาดูบรรทัดที่2ลูก บรรทัดที่2แหวนงามชอบตามหลังใคร อันนี้มีไหมคะ อันนี้ก็ไม่มีใช่ไหมคะ มาดูบรรทัดต่อไป แหวนงามตามหลังคำใด อันนี้อีกมีอีกไหมคะอันนี้ก็ไม่มีใช่ไหมคะมาดูบรรทัดต่อไปบรรทัดที่4เรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิล นักเรียนดูนะคะว่ามีไหมคะบรรทัดนี้ มีใช่ไหมคะมีคำว่าเกิลกอเอวอเกิลมีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะอยู่ในมาตราแม่เกิล แล้วบรรทัดที่5บรรทัดสุดท้ายนะลูกนะดู แมว ขาวหิวข้าวแล้วเอ่ย บรรทัดนี้มีหลายตัวเลยนะคะบรรทัดนี้ อย่างเช่นคำว่าแมว แมวมอแอวอแมวอันนี้ก็มีตัวแหวนเป็นตัวสะกด ขาว ขออาวอขาวอันนี้ก็มีตัว วอแหวนเป็นตัวสะกด หิว หออีวอหิวอันนี้ก็มีตัว วอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะแล้วก็ข้าวขออาวอขาวขาวไม่โท ข้าว แล้วลอแอวอแล้วแล้วไม่โท แล้วนะคะนักเรียนจะสังเกต เห็นว่านะคะคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะก็จะเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะ ต่อไป นักเรียนดูนะคะว่า หลักในการสังเกตนักเรียนสังเกตยังไง นะคะ ถ้านักเรียนจะไม่ให้งงนักเรียนต้องแยก นะคะแยกส่วนประกอบ อย่างเช่นคำว่า หิวนะคะอย่างเช่นคำว่าหิวนักเรียนเห็นคำว่าหิวไหมคะ พยัญชนะต้นคือตัวหอหีบ สระคือสระอิ ตัวสะกดคือตัววอแหวนนะคะอันนี้ตัวสะกดคือตัววอแหวนก็คือมาตราแม่เกิลมีวรรณยุกต์ไหมไม่มีใช่ไหมคะคำที่สองคำว่าเขียว คำว่าเขียวพยัญชนะต้นก็คือตัวขอไข่ ผสมด้วยสระเอียตัวสะกดคือตัววอแหวนนะคะ แมว พยัญชนะต้นก็คือตัวมอม้า สระก็คือสระแอ ตัวสะกดก็คือตัววอแหวนนะคะมอแอวอแมว คำว่าแก้ว นะคำว่าแก้วก็คือตัวสะกดก็คือไอตัวพยัญชนะต้นก็คือตัวกอไก่ ผสมด้วยสระแอ ตัวสะกดก็คือตัววอแหวนอีกเหมือนกันนะคะอันนี้จะมีวรรณยุกต์คือวรรณยุกต์โท นะคะต่อไปคำว่านิ้ว นออีวอนิวนิวไม่โทนิ้วพยัญชนะต้นก็คือตัวนอหนู ผสมด้วยสระอี ตัวสะกดก็คือตัววอแหวนวรรณยุกต์ก็คือวรรณยุกต์โทนะคะ ต่อไป คำว่าสาวนะคะคำว่าสาวพยัญชนะต้นก็คือตัวสอเสือผสมด้วยสระอาตัวสะกดก็คือตัววอแหวนส่วนวรรณยุกต์ก็จะไม่มีนะคะนักเรียนถ้านักเรียนแยกอย่างนี้นักเรียนก็จะ ไม่งงนะคะ คราวนี้นักเรียนมาดู จะมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือมาตราเกิลนะคะไม่ใช่สระอัวนะคะมาตราเกิลไม่ใช่ สระอัว อย่างเช่นคำว่าเหนียว คำว่าเหนียวกับคำว่ารัวนะคะคำว่าเหนียวกับคำว่ารัวเนี่ย นักเรียนบางคน ก็จะสรุปเลยว่าเป็นมาตราแม่เกิลแต่นักเรียนดูให้ดีนะคะอันนี้จะไม่ใช่คำทั้งสองคำนี้จะไม่เหมือนกันนะคะตอนแรกเราต้องมาแยกก่อนแยกส่วนประกอบของคำก่อนนะคะคำว่าเหนียวหอนอเอียวอเหนียวพยัญชนะต้นคือตัวหอหีบกับนอหนูอันนี้จะมีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะผสมด้วยสระเอีย หอนอเอียเหนียแล้วคราวนี้ปุ๊บตัวสะกดคือตัววอแหวนหอนอเอียเหนียเหนียวอเหนียวอันนี้มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกด ส่วนคำว่ารัวนะคะรออัวรัว วอแหวนอันนี้ไม่ใช่มาตราแม่เกิล วอแหวนอันนี้จะเป็นสระอัวนะคะนักเรียนต้องสังเกตให้ดี นักเรียนอย่าสับสนนะคะ ทำยังไงอะที่เราไม่ให้เราสับสนเราก็คือเหมือนการแยกพยัญชนะต้นสระตัวสะกดแล้วก็วรรณยุกต์ ก็เหมือนกับเรา แจกลูกคือการสะกดคำนั่นเองนะคะ คราวนี้ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีใบงานนะคะใบงานที่ 7 กับใบงานที่ 8 ที่ เป็น เกี่ยวกับ แม่เกิลนะคะจะเป็นใบงานที่ 7 อันนี้มาดูพร้อมๆกันนะคะใบงานที่ 7 คำ สั่งเขาบอกว่า ให้นักเรียน เขียนคำจากภาพนะคะนักเรียนดูข้อที่ 1 ลูก ข้อที่ 1 เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปมะนาวนะคะเป็นรูปมะนาวนักเรียนก็เขียนคำว่า มะนาวมอะมะนออาวอนาวอันนี้มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกด เห็นไหมคะคำว่านาวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดอันนี้เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะข้อที่ 2 นักเรียนดู เป็นรูปอะไรคะลูกเป็นรูปชาวนานะคะเป็นรูปชาวนาเราก็เขียนไปเลยชออาวอชาวนออาวอนาวชาวนาไอนออานาชาวนานะคะคำที่ มีวอแหวนเป็นตัวสะกดก็คำว่าชาวนะคะที่ อยู่ในมาตราแม่เกิล ต่อไปข้อที่ 3 รูปมะพร้าวนักเรียนก็เขียนคำว่ามะพร้าวนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะคราวนี้ต่อไปดูใบงานต่อไปใบงานที่ 8 นะคะ ใบงานที่ 8 อันนี้ก็จะ ให้นักเรียนนะคะเลือกคำในมาตราแม่เกิล นะคะเลือกคำในมาตราแม่เกิล เอามาใส่ใน เขียนในรูปมะพร้าวนะคะ คำแรกคำว่า รวยนะคะอันนี้นักเรียนสังเกตดูให้ดีนะคะมีตัววอแหวนจริงแต่วอแหวนมันอยู่ตรงไหนเอ่ย นะคะ รออัวยอรวย นะคะรออัวยอรวยอันนี้ใช่ไหมคะลูก อันนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะคำที่สองคำว่าวัว วออัววัววอแหวนตัวนี้ใช่ไหมคะใช่ มาตราตัวสะกดไหม วอแหวนตัวนี้ไม่ใช่นะคะเป็นสระอัว นะคะมาดูคำที่สาม คำว่าเร็ว นักเรียนต้องไปแยกถ้านักเรียนจะไม่ให้งงนักเรียนต้องไปแยกส่วนประกอบของคำเหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะรอเอวอเร็วนะคะอันนี้เป็นไหมคะอันนี้เป็นนักเรียนก็เอาไปเขียนลงใน ช่องว่างที่คุณครูให้ไว้นะคะต่อไปคำที่4คำว่า ว่า หอวออาหวาหวาไม่โท ว่า วอแหวนตัวนี้ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะวอแหวนตัวนี้จะเป็นพยัญชนะต้นอันนี้ก็ไม่ใช่ นะคะคำต่อไปคำว่าหนาว หอนออาวอหนาวนะคะ อันนี้คำว่าหนาวอันนี้ใช่ไหมลูก อันนี้ใช่นะคะเป็น วอแหวนเป็นตัวสะกดหอนออาหนาหนาวอหนาวนะคะ ต่อไปคำว่าแก้วกอแอวอแก้วแก้วไม่โทแก้ว นะคะวอแหวนตัวนี้ก็เป็นตัวสะกดนักเรียนพอจะเข้าใจอย่างคะคราวนี้นะคะนักเรียนทำถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถ สอบถามมาในไลน์กลุ่มป.2 กลุ่มในไลน์กลุ่มผู้ปกครองได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ ขอจบรายการไว้เพียงแค่นี้นะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าถ้าใบงานถ้านักเรียนมีปัญหานะคะ ที่ครูให้ทำใบงานถ้านักเรียนมีปัญหานักเรียนก็สอบถามทางไลน์กลุ่มของเราได้นะคะสวัสดีค่ะ